สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ Haidiloa สาขาปิ่นเกล้าใช่ปะมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยดิ
ก็มีเก้าอี้นวดนั่งฟรีได้สิบห้านาทีตู้ปริ้นรูป
เก้าอี้นวด ไหน
มีทำเล็บตรงนู้นแล้วก็มี snack bar
อันนี้คือตู้ปริ้นรูป
อืม
ก็คือถ่ายรูปแล้วสแกนแล้วก็ปริ้นได้เลย
อืม
แล้วก็มี snack bar อะไรบ้างดูดูดิ
ดู
มีมีกาแฟมีน้ำเนสทีน้ำลำไยน้ำเสาวรสกดกินฟรีได้เลยนะครับ แล้วก็มีขนมไอติมระหว่างรอเนาะ อันนี้น้ำเสาวรส ชิมนิดหน่อย
ขอเชิญคิวที่ บี เจ็ด มารับบริการค่ะ
ก็รสชาติ กินน้ำลำไย
มารับบริการค่ะ
ตอนนี้ก็มีไอศครีมด้วย มีกาแฟด้วย กินฟรีระหว่างรอนะครับ มีไอติม แนะนำให้หน่อย
ข้างหลังนี้มีไอติม
มีไอติม
ทั้ง soft cream ทั้งแบบถ้วยเลยแล้วก็มีขนม
มี
ขนมซองบอร์ดเกมก็มีให้นั่งเล่นห้องเด็กอยู่
ขนม ก็ บอร์ดเกม แล้วก็มีห้องเด็ก
มีเก้าอี้นวดที่ให้นั่งอยู่มีขัดรองเท้าแล้วก็ทำเล็บ
มีเก้าอี้นวด ขัดรอง ทำเล็บก็มีทำเล็บอยู่ไหนอ่ะ
ขอเชิญคิวที่ บี แปดมารับบริการค่ะ
อ๋อเนี่ย ทำเล็บเก้าอี้นวด แล้ว บาร์ขนม ขัดรองเท้าอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ snack ก็อยู่ตรงนู้นกินได้
น้ำมากดเข้าไปกินข้างในได้
น้ำก็เข้าไปกินได้ได้
เอาเอาเข้าไปกินข้างในได้หมดเลยกินเสร็จแล้วออกมากินขนมต่อก็ได้
โอ้โห แล้วสไตล์มันเป็นยังไง Haidiloa
ต้องลองเข้าไปกิน
ลองเข้าไปกินดู เอาแล้วเคยมาแล้วไหมเหรอ
ถ้าเคยก็ต้องลองอีก
นี่ไงหม้อไฟใช่ปะ
ก็ใช่ก็เป็นหม้อไฟ
มันคือหม้อไฟ Haidiloa อันนี้เราก็มาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าครั้งที่สามแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน แต่ว่าเรามาครั้งแรก ปกติมาก็
มาวันธรรมดาช่วงเที่ยงๆที่ไม่มีเรียน
อ๋อ
ก็เลยก็เลยไม่มีคิวแต่วันนี้เสาร์อาทิตย์ก็แบบรอหน่อยก็ดีจะได้ทำนู่นทำนี่
ฮัลโหลคิวมาแล้ว
น่ารักโอเค
สามห้า เอาไปแล้ว
อ่าได้ได้ได้ก็เดี๋ยวตามเข้าไป
ครับ อันนี้ก็มีออเดอร์มากินเล่นนะครับ ตรงนี้เอา snack กับกาแฟข้างนอกเข้ามากินได้ด้วย
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
สมาชิกเท่าไหร่ ฮะ ก็ได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็สมัครไปก่อน อันนี้อะไรลูกชิ้นกุ้งไข่ปลา ผักชีเดียวโนเนื้อวัวโน มีมี มีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะครับ และนี่ผ้าเช็ดมือ แล้วใครมือถือ ไวเลสนี่ชาร์จก็วางชาร์จได้เลยนะ สุดยอด ผ้าเช็ดแว่นตาด้วยนะครับสำหรับ ใครเอาแว่นตามาไม่มีแว่นเขาก็ให้เช็ดมือเฉยๆ ส้มตำ อร่อย
เป็นถ้วยชิมน้ำซุปให้ตักน้ำซุปใส่กับหมูรวนแล้วก็ลอง
มาเราตักน้ำซุปใส่แล้วก็ชิม คืออันนี้ อันนี้ก็ออเดอร์กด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 นะครับถ้ากดไม่เป็นก็ให้พนักงานเขากดให้ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มน้ำจิ้มนะครับ
ให้เธอถั่วเขียวต้มน้ำตาล
ก็เดี๋ยวค่อยกินดิ
ก็เห็น
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เออ
นี่ซุมน้ำจิ้มเขาครับตักกันเต็มที่เลย ตักเผื่อนะเดี๋ยวตักเองก็ได้ ก็
หมูรวมก็อร่อย
ดูลีลาการปรุง เปรี้ยวนำ
เขาบอกที่นี่ต้องจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วเลิศเนาะ นี่จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
อันนี้น้ำจิ้มของเรานะครับ มาแล้วครับน้ำ
อันนี้สี่น้ำซุป
มีน้ำอะไรบ้าง
ซุปเห็ดแจ่วฮ้อนเขาเรียกอะไรสามสหายก็คือกระดูกหมูแล้วก็หม่าล่า
อ๋อ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ
ได้สี่น้ำซุป
นี่หม่าล่าซุปกระดูกหมู แจ่วจอม
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน อันนี้อะไร
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด เดี๋ยวลองดูครับ สามร้อยแปดสิบ
เจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ก็เหมือนกินซุกี้ธรรมดาแล้วเราก็สั่ง หมูสไลด์อะไรพวกนี้มาแล้วแต่ มากน้อยก็ แล้วแต่ก็ตก พันสองพันก็แล้วแต่ว่าสั่งเยอะขนาดไหน แต่พื้นฐานก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหม้อหนึ่งค่าน้ำซุป
หม้อสองช่องหม้อสี่ช่อง หน้าคามันจะไม่เท่ากันต้องลองดู
อ๋อ ช่องสามช่องสี่ช่องราคาก็ต่างกันอีกน้ำซุปก็เลือกเอาได้ตัวอันนั้นถุงใส่หน้ากาก เอาไว้ใส่หน้ากาก
ผักหนู ก็มันผักใหญ่
ตักชิมเงี้ยเหรอ
ปักจริงๆเขาใส่อย่างนี้แต่ว่าชิมอย่างนี้ดู
อืมอร่อยใช้ได้
ไม่หอมดีนะไม่เคย
ของของ ซี ดี เค นี่ชิมไม่ได้
แต่ว่าก็ อันนี้สั่งจานใหญ่มา
สองร้อยยี่สิบ อันนี้
แจ่วฮ้อน
อ่องฮอน เรียกไม่ค่อยถูก อันนี้หม่าล่า
คือไม่มีอะไรเพิ่มแล้วเหรอ
ร้อย ประมาณสองร้อย นี่มันคืออะไรครับ
แต่ดูดูให้นะคะลูกชิ้นกุ้งสดค่ะ
นี่คืออะไร กุ้งสด
ออเดอร์มาครบหมดแล้วค่ะ
อ่ะเขาเขาเขาดู
กินได้เลยวะเนี่ย
ก็กินได้เลย ใช่อันนั้นแหละที่มัน
มีลูกชิ้นกุ้งสดมัน จิ้มผิด อันนี้เราระหว่างกินเดี๋ยวเราก็ แล้วก็มี เส้น ลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นกุ้ง ปลาหมึก แล้วปลาหมึกกับกุ้งนี่เราจะแยกไงเนี่ย
ก็ลองกิน โอเคกินเล็กๆน้อยๆก็ราคา
ปลาหมึก
ราคาพอๆกันนะสองพัน
กุ้ง ค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับ
สองพันหนึ่งสี่สิบห้าไม่มีส่วนลด
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
แต่ลดได้หนึ่งร้อยบาท
อ๋อเป็นแต้มใช่ไหมคะไม่มีแล้วบัตรเครดิตไหม
ได้หนึ่งแต้มเหรอใช่ป่ะฟังถูกป่ะห้าร้อยบาทได้หนึ่งแต้มป่ะแต้มนะครับแล้วก็มาลดราคา เอา สมัครสมาชิกฟรีใช้ครั้งต่อไปแล้วก็สะสมแต้มแล้วเอาแต้มมาลด ว่า เรียบร้อยครับทุกคน สองพันหนึ่งร้อยกว่าบาท ข้างนอกก็คิวยาวเหมือนเดิม มีมาเอาขนมอีกเนี่ย โอเค ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 ก็มารับประทานขนมหวาน นี้ก็ได้